กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้านะครับ ผมอยากทราบประวัติวัด แหลมเพิ่มตำบลดอนดึงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดสระบุรีนะครับ
อ๋อ ก็ วัดแหลมเพิ่มเนี่ย เขาสร้างมาแล้วโดยประมาณก็ประมาณร้อยปีได้แล้ว นะมันเป็นวัดเนี่ยเป็นวัดประมาณสักสามสิบปีแต่ก่อนหน้านั้นเป็นเป็นที่พักสงฆ์อะไรประมาณเนี้ยนะ
สำนักสงฆ์อะไรเงี้ย
ใช่ ก็ยังไม่มีอุโบสถ นะเป็นสถานที่ ทำสังฆกรรม
ครับ
นะ แรงบันดาลใจที่มาสร้างโบสถ์ก็ คือไม่ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาสร้างด้วยตัวเองหรอกจะมาช่วยเขา แต่ด้วยมีเหตุปัจจัย อาอาจจะด้วยบุญวาสนาที่เราที่ที่ได้สร้างได้ทำกันมาอะไรเงี้ย ก็เป็นเหตุให้ต้องมารับ หน้าที่ในการ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดแหลมเพิ่ม ก็เลย ทำหน้าที่ในการบอกบุญสร้างสร้างโบสถ์จาก
ตอนที่มาบวชนี่พศไหนครับ
ตอน บวชอาตมาบวชปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม บวชที่จังหวัดเลยนะบวชที่จังหวัดเลยเมื่อก่อนนี้ อยู่ในเป็น บวชในครั้งแรกเป็นธรรมยุทธ์ นะแล้วก็มาเปลี่ยนนิกายเป็นมหานิกาย
ครับ
บวชอยู่สายธรรมยุทธ์อยู่หนึ่งพรรษาเชียงคาน
ครับ
พอบวชที่นั่นก็เลยทำให้มีความประทับใจ วิหารของวัดศรีคุณเมือง นะซึ่งเป็นวิหารที่เป็น อายุกว่าสองร้อยปีแล้วอ่ะเป็นโบราณสถาน ซึ่งมีขนาดกระทัดรัด ก็เลยมีความคิดว่าถ้า ได้มีบุญในการสร้างโบสถ์เนี่ย มันเกิดความประทับใจอ่ะนะมันมันมันต้องตาตอนนั้น ตอนนั้นยังเป็นเพียงแค่จะมาช่วยเขาท่านเองไม่ได้คิดว่าจะมาต้องมารับหน้าที่ในการ
ครับ
ในการสร้างนะ
อ่างั้น
คือแรงบันดาลใจในการสร้างโบสถ์ครั้งนี้ก็คือ คือเราเราหลังจากเกษียณราชการแล้วเนี่ยก็มี มีความคิดว่า เราเข้าใจเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระเจ้านะ ถึงแม้ว่าไม่ไม่ได้ลึกซึ้งมากมายอะไรแต่มีความเชื่อว่า เออพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไทยนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วจะทำให้ชีวิต มีแต่ความสุข ความเจริญ นะมีความคิดอย่างนั้นนะและมีความเชื่อว่าบาป บุญมีจริง คือเราประสบความสำเร็จในการ ทำหน้าที่ทำงานนั้นนะ ด้วย โดยใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าไปเป็นแนวทางในการในการทำงาน นะคือใช้หลักสังคหวัตถุสี่ นะทำมันเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจคนนะเพราะว่าอาตมา ย้ายที่ทำงานบ่อย นะเลื่อนฐานะ ตลอดเวลาก็ทำให้ต้องไปพบเพื่อนใหม่ๆตลอดเวลา การที่เราจะไปคบเพื่อนใหม่เนี่ย มันจะทำอะไรไงจะไปวางตัวไงใช้อำนาจอย่างเดียว มีอำนาจแล้วใช้ มันไม่ใช่ไง มันมันต้องใช้มันต้องมีคุณธรรมเข้าไปด้วยประกอบกันเพื่อ เพื่อควบคุม ควบคุมตัวเราอ่ะไม่เนี่ยใช้หลักสังคหวัตถุสี่ ทานปิยวาจาสมานตตาอัฏฐจริยา ควบคุมกับอปริหาริยธรรมเจ็ดประการ คือการประชุมกันอย่างเนืองนิด คือสื่อสารทำความเข้าใจกันนะด้วย ด้วย ด้วยหลักธรรมนะด้วยหลักธรรมนะมันก็ทำให้ หน้าที่การงานเกิดความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะพูดง่ายๆ